พาสวิตทำไมไม่เขียนปกให้เรียบร้อยเนี่ย เขียนให้เรียบร้อยเลย เลขที่เท่าไหร่ ชีว่า แปด
กลับก่อนนะ กลับบ้านดีๆอ่ะ บ๊ายบายแก
มาไม่
แก คือเว้ยพี่น้ำหวานนะ มันสนิทกับรุ่นพี่ที่กูชอบเว้ย กูว่ามันเกินไป เออตัวเองก็มีแฟนอยู่แล้วปะวะ เดี๋ยวที่คบกับพี่แซกอะ เพราะว่าอยากดัง อืม ก็คงตอแหลไปงั้นแหละไม่ได้รักกันจริงหรอก
แต่เมื่อวานยังเห็นที่เขาป้อนน้ำอยู่เลยนะ
อันนั้นก็ตอแหลไง
แต่ว่าพี่น้ำหวานแกก็ตอแหลตลอดเลย
ใช่ ก็คงงั้นแหละ รู้แล้ว เราทำอะไรสนุกสนุกกันปะ
จะทำอะไรกันอะ
เมื่อไหร่แกจะเลิกคบเพื่อนแบบนี้สักทีวะ เสียภาพลักษณ์ไปนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
การแล้วเอิญไปไหนอะ
แกเห็นปะเหมือนจะมีใครสักคนทิ้งเพื่อนไปอยู่กับคนอื่น
จริงด้วย
เอิญ
ไปจริงๆเอิญ
เราขอนัดเจอเธอหน่อยได้ไหม
การ เฮ้ย
เอิญครูเรียกอ่ะ
การขอโทษ กูขอโทษเว้ยการ กูขอโทษ